สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวอิสานมักม่วนเนาะ มื้อนี้กะ บรรยากาศพี่น้อง วันที่เท่าไหร่ละมื้อนี้ วันที่สามกันยายนแล้วค่ะ ตอนนี้กะห้าโมงแลงแล้วพี่น้อง กล้องข่อย มันคือเป็นแนวนี้มันคือบ่ชัดค่ะ ฝนตกพี่น้อง หลังจากที่ แดดค่ะ แดดมาจนว่าฮอดบ่ายๆพี้ล่ะ ก็ครึ้มมาครึ้มมาบ่ายสามครึ้มมาบักคักหนึ่ง ว่าแม่นสิตกแรง ก็ตกคราวเดียวพอแข้งเปียกพี่น้อง อันน่ะ สี มันคือบ่ได้น้อ สีภาพ ถนนเปียกพี่น้องพู้น สภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยนะคะเนาะ ภาพมันก็เลยบ่ชัดเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่แมสค่ะ นั่งอยู่หน้าร้านค่ะ เดี๋ยวก็เลิกงานแล้วพี่น้องจ้ะ อยู่ที่ทำงานอยู่หม้องเก่านี่ล่ะ <laughs> ดีแต่มีงานเฮ็ดนะพี่น้องเนาะจ้ะ ดีแต่มีงานเฮ็ดแล้วก็บ่ได้หยุดงานนะคะ ก็โชคดีอยู่ช่วงนี้โควิด ก็ได้งานเรื่อยๆอยู่จ้ะหน้าร้านขายเสื้อผ้ากีฬาเนาะ ก็ได้พวกงานเกษียณ จ้ะ งานเกษียณแล้วก็งานโรงเรียนนะคะ ขายชุดนักเรียนนำอยู่ร้านจ้ะ เป็นลูกน้องเพิ่นดอกค่ะ เป็นลูกน้องเพิ่น จ้ะ แล้วสิพาเบิ่งเสื้อ อวยเบิ่งเสื้อ โอ้ย จั่งแม่นสีอั่น สภาพอากาศบ่เป็นใจ พู้นเดะ มันเป็นยามใดมันเป็นนำแสงวะ แสงมันบ่ให้ แสงมันบ่ให้พี่น้อง มันค่ำแล้วแหม มันละเป็นแนวนี้เนาะ ภาพมัวมัวแหม ภาพแล้วผู้ใดก็เลิกงาน โอ้ย หนาว ฝนตกแล้วก็อากาศเย็นพี่น้อง <laughs> เหนียว เหนียวโตเหนียวตนนำ <laughs> ฮอดห้องแล้วฟ้าวอาบน้ำ กินข้าวนอนเนาะ อื้อ กระโดดใส่เตียงนอนพี่น้องม่วนคักล่ะ แม่นบ่บุนี่ ไปฮอดบ่อนนอน ไปฮอดห้องบ่อนนอนแล้วก็ ตาตีตาใสขึ้น สามสี่ทุ่มจั่งนอนบัดนี้ เอ้ย ตอนเฮ็ดงานก็ฮอดห้องสินอนสินอน อื้อ เว้าไว้จั่งซี้ซุมื้อ ก็นอนดึกซุมื้อ มันรินมาอีกแล้ว ห้ำเลิกงานอีกแล้วนี่เปียกมอซอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไปตกใส่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ มาตกหยังอยู่ในเมือง ในเมืองบ่มีต้นข้าวเด้ <laughs> มีแต่คนเฮ็ดงาน ไปตกใส่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ข้าวมันแฮ่งบ่มีน้ำอยู่ โอ้ย ค่ำมาก็เงียบแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวเลิกงานแล้วคือกันล่ะจ้ะทางนี้ ฝนก็รินแยะๆอยู่เนาะ โอ้ย หาแล้วหาอีกอยู่ทางเดียว หาจนน้ำตาแตก <laughs> ใส่แมสก็ใส่เบิดมื้อเบิดวันพี่น้อง ใส่จนหูลิเบิดแล้วนี่ แหน่ ใส่มานี่ตั้งแต่เริ่มโควิดมาพู้น จนติดเป็นนิสัยแล้วออกจากห้องมา แมสนี่ซุบหน้าตลอดเลย สิวนี่ขึ้นมาแม่นอิหยังพี่น้อง อยู่ใต้คาง สิวขึ้นคัก พอดีลูกค้ามาพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เราจั่งพ้อกันคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ